เกือบ9 โมงนะครับเมื่อเช้าเดินทางมา ก็ ไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนก่อน ก็เลยให้ทางพี่นวัดแล้วก็ยูทูบเบอร์บางส่วนมาก่อน นะครับ หลักๆก็พี่นวัดขับรถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะ ถ้ามาพร้อมกันก็คงจะถึงพรุ่งนี้ก็เลยให้มาก่อนนะครับ อันนี้ก็วิ่งขับรถมาคนเดียวนะครับขับรถมาคนเดียว ส่วนชิดก็เป็น คนขับสำรองก็ใช้รถอีกคันหนึ่งมา ก็เลยกลายเป็นภาระต้องขับมา จนถึงนะครับ ก็ มาเส้นน้ำหนาวที่แรกว่าจะแวะที่ ผาซ่อนแก้วก่อน ทีนี้มาติดฝนอยู่ที่ อำเภอคอนสาร ก็เสียเวลาอยู่ในชั่วโมงกว่านะครับ ก็แวะ หลบฝนก็เพราะลมแรงมากนะครับพอขึ้นเขามาไม่มีฝนเลยข้ามมาฝั่งนี้ไม่มีฝนนะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำเนาะได้นำ ต้นกันที่เราได้ รวบรวมมาทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ ก็เป็น ยอดเงินต้นกันที่เราทำจนถึงวันที่ 29 นะครับ 29 ก็ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ 165,000 บาทนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะ มีโอกาสได้ ต่อยอดกฐินกันที่วัดโคกสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าพรุ่งนี้ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าด้วย กำลังที่เรามีนะครับ เชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะ บรรลุเป้าหมายนะครับที่เราตั้งใจไว้เนาะ ครับ ก็ขอให้เป็น อย่างที่เราหวังไว้นะครับ
คิดว่า ก็ขออนุญาตนะคะไม่แต่งตัวค่อนข้างจะไม่เรียบร้อยเพราะว่า ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ห้องแบบนี้เพราะคิดว่าไปถึงก็คงเข้าพักรีสอร์ทแล้วก็กินข้าวธรรมดากันก็บอกแม่นกว่า ธรรมดานะคะแม่นกก็บอกแบบนี้
อันนี้ธรรมดาแล้วค่ะ
<laughs> พอมาเห็นห้องแล้วอ๋อก็ รู้สึก อยากจะบอกว่า ผ้าป่ารอบที่สองแล้วครั้งก่อนกฐินนะผ้าป่ารอบนี้เนี่ย คือทุกคนไม่ได้คิดอะไรหวังอะไรมาก ก็คือเราอยากว่าส่วนที่เหลือเราอยากจะร่วมเป็นส่วนร่วมในการที่จะทำให้ ทางวัดเนี่ยมีภาระน้อยลง เราก็คือทำยังไงที่จะทำให้ทางวัดเนี่ยมี ค่าใช้จ่ายน้อยลงเบาลง เพราะว่าเราเห็นว่ามันเหลือเยอะ เราก็ทำต้นกันนำผ้าป่า บอกแม่ FC ว่าเราก็ทำเต็มกำลังของเรา เราทำด้วยใจ เท่าไหร่เท่านั้น ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เราก็ทำเต็มที่ คือ พี่วัดกับลุงเนี่ยร้องเพลงจนเสียงแหบค่ะ ร้องแล้วก็ FC ก็บอกว่าถ้าร้องเพลงนี้ก็เดี๋ยวติดต้นกัน ร้องเพลงนี้ติดต้นกันนะเราก็สะสมมาเรื่อยๆ ก็เมื่อกี้ฟังยอดแม่นกบอกก็มีลุ้นนะพรุ่งนี้เราอาจจะปลด ภาระให้กับทางวัดได้ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูต่อยอดกันพรุ่งนี้ ก็ เหมือนทุกครั้งค่ะ เรา ทำบุญทำสิ่งที่ดีแบบเนี้ยนะถึงจะมีอะไรต่างๆมากมายเข้ามา มันก็ไม่ กระทบกระเทือน เพราะว่าเราคิดว่าเราใจเราแข็งแรงพอที่จะ ทำสิ่งที่ดีออกไป ส่วนคนที่จะมองอะไรยังไงเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ดีให้กับเรา เพราะนั้นน่ะ ยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็เชื่อว่าแม่ FC ทุกท่าน ก็เต็มใจแล้วก็ ดีใจ อิ่มบุญด้วยที่ได้ร่วมบุญกับลุงพลป้าแตนทุกครั้งตลอดเลย และรวมทั้งครั้งนี้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณยูทูบเบอร์ที่ร่วมกันไลฟ์สดบอกบุญทุกครั้ง แล้วก็ขอบคุณแม่ FC สายบุญทุกท่านที่ไม่ว่าจะบอกบุญ ครั้งไหนเมื่อไหร่ ท่านก็ร่วมบุญมาตลอดเลยทำให้เราก็ได้บุญ ท่านก็ได้บุญ ทางผู้รับก็ได้บุญด้วย ตรงนี้ก็รู้สึก ขอบคุณตัวเองด้วยนะ ขอบคุณ FC ขอบคุณแม่ๆด้วย ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำสิ่งดีๆ สำคัญก็คือเราก็คือชาวพุทธค่ะ เราคิดว่าทำถูกต้องแล้ว
ก็ สำหรับพรุ่งนี้นะครับเราก็ตั้งเป้าไว้เนาะได้คุยกันไว้แล้วเบื้องต้น นะครับพรุ่งนี้เราก็จะ ทำภารกิจในการปลดหนี้เนาะ ของทางวัดโคกสมอให้ได้ถ้างั้นเราจะไม่กลับครับ
จ้า ว่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ลงไม่ได้ถ้าลงเสียตังค์ เขามีกฎระเบียบถ้ามาแล้วไม่ร้องเพลง
อ๋อ
เสีย500
โอ้
ถ้าร้องเพลงเดียวเสีย1,000เพราะฉะนั้น ต้องมากกว่า2เพลงค่ะ
โอ้
เชิญค่ะ
ลุงคนเดียวใช่ไหมคะแม่
ทั้งคู่เลยค่ะ
จอนี้ขึ้นได้ไหมอาจารย์
อ๋ออาจารย์มีเนื้ออยู่อาจารย์มีเนื้ออยู่
อ๋อขึ้น
เอาคีย์ผู้หญิงเอาแล้วค่ะนี่ เราไม่เคยถูกคีย์เลย
สวยขยี้ใจสาวในห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกระใสเขินเขินปะสวยเหลือเกินอยากไล่ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับบุญใดใด สวดทรง องค์เอวใบอลังงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนาของอายแน่นา ได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่นอชาตินี้ สิได้บายสี สู่ขวัญรับนาง พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ยุติ การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยายี
เขาจ่ายมา1,000ต้องร้องหลายเพลง
ครับครับ สงสัยพรุ่งนี้คงไม่ได้จับไมค์ ยังไงก็ครบคืนเนี่ยเนาะ
แม่นกนะคะ
เอาเพลงอะไรอีกพี่อนวัฒน์ ที่ไม่ร้อง